เดี๋ยวคุยกันทำไมยายสนถึงตกงานเด้อพี่น้อง ลูกก็บอกว่า อุ้ยทำไมฝรั่งขี้เหนียวแทะขี้เหนียวแทะนี่แหละค่ะ เหตุผลของเขาก็คือว่า นี่แหละค่ะเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังต่อนี่ฝรั่งขี้เหนียวฝรั่งขี้เหนียวทำไมอันนู้นอันนี้เขาไม่ให้นู่นไม่ให้นี่พี่น้องจ๋าเขาระมัดระวังของเขาสุดๆเลยเด้อค่ะเล่าสู่กันฟังพี่น้อง
Sen kotona ne oli vielä sen jälkeen jonkun aikaa siellä.
อะไรพี่น้องดูที ตัวเองวิ่งมาให้พัดลมกอก รอบบ่ายแล้วค่ะ ไล่ให้ยายสนออกไปถอดหญ้าอีกแต่ว่าตัวเองมานอนให้พัดลมกอกอยู่นี่ รถไฟมาค่ะ แดดร่มลมตกแล้วคุณตาบอกว่า รีบไปถอนหญ้า แกจะได้รดน้ำ ถ้าจะรอให้ไม่มีแสงแดดก็นู่นสี่ทุ่มนั่นพี่น้อง สี่ทุ่มแสงแดดถึงจะหมด เดี๋ยวคุยกันทำไมยายสนถึงตกงานเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่ที่นี่น่ะก็ พวกเราไม่มีไอ้สายอาชีพมันจะยาก ไม่มีสายอาชีพมันจะยากทำไมถึงบอกว่ายายไม่มีสายอาชีพ เพราะว่า หนึ่งยายจบป สี่ มาจากบ้านเรา จบป สี่ มาจากบ้านเราแล้วทีนี้มาเรียนหนังสือมันก็ยาก คนไหนที่ว่าเขาเรียนหัวดีๆ น้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆรุ่นใหม่ที่ว่าเขาจบมาสูงๆจากบ้านเรานั่นแหละค่ะ เขาก็ไปเรียน เลี้ยงดูคนแก่อะไรอย่างกันเนี่ย ถ้าไปเรียนพวกนี้น่ะจะได้งานเร็วแล้วก็ไปทำความสะอาดก็จะได้งานเร็วค่ะ ทำความสะอาดจะจะง่ายได้งานเร็ว แต่บางคนเขา เรียนมาสูงๆหัวเขาดีๆเขาก็ไป เรียนเลี้ยงดูคนแก่ อันนั้นจะได้งานเร็วเพราะว่าเขา ต้องการคนทำงานพวกนี้เยอะแต่ที่นี่ความรู้ยายสนน่ะไม่ถึง ยายจบแค่ป สี่ มาจากเมืองไทย แล้วที่นี่ถ้าจบป สี่ มาจากเมืองไทยทำไมไม่ไปหาทำความสะอาด ทำความสะอาดยายก็ผ่านอยู่ค่ะไปฝึกงานมันก็ผ่านอยู่เขาจะเอาทำงานแต่ว่า ร่างกายของยายสนน่ะ ไปไม่รอด อันนี้ก็ยังรออยู่ค่ะรอใบหมออยู่ ไปไหนยังไม่ได้รอใบหมออยู่ค่ะ เพราะว่ามันเคยเป็นเขาเรียกอะไร เอ็นยึดติดผังผืดไอ้ผังผืดน่ะเป็นไหลติดน่ะ แต่มันก็หลายปีแล้วแต่ที่นี่พวกไหลติดนะคะพี่ๆน้องๆมันจะ มันหายแล้วมันก็จะไม่หายขาดมันจะกลับมาเป็นอยู่เรื่อยแล้วที่นี่เราก็ปวด มันทำอะไรก็ไม่ได้ตอนนั้นตรงนี้ติดเจ็ดแล้วแขนศอกติดแขนยายจะอยู่อย่างนี้เหยียด มันเหยียดไม่ออก ตอนนี้ยายก็นวดนวดของตัวเองทุกวันมันก็เหยียดออกแล้วแต่ก็ยังไม่ตรงค่ะมันก็ยังปวดอยู่ นั่นแหละยายถึงไม่มีงานทำก็เข้าพี่น้อง จะว่าเอ้ายายอยู่ถึงเมืองนอกยายว่าแต่ตกงานตกงานทำไมยายไม่หางานทำยายไปไม่ได้แล้วหัวเข่าก็เสื่อมด้วย หัวเข่าก็เสื่อมเวลา ขึ้นลงบันไดน่ะช่วงขึ้นไม่เท่าไรแต่ตอนลงน่ะยายจะลงไม่ได้เพราะว่าหัวเข่ามันไปกระแทกกันแล้วมันทีนี้มันก็ปวด นั่นแหละค่ะถามว่าทำไมยายพูดแต่เรื่องตกงานทำไมยายไม่ไปหางานทำ นี่แหละค่ะเหตุผลที่ว่ายายไม่ได้งานกับเขา ถ้าว่ายายมีงานทำเหมือนเขายายก็คงจะมีตังมีเงินมีทองอยู่ดอกลูก ลูกหลานๆพี่ๆน้องๆนี่แหละ ตอนนี้ก็ อยู่นี่ก็เท่าก็หาเช้ากินค่ำละไปยายสน คนหนึ่งก็ เปรียบเทียบกับบ้านเราก็ยายสนก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ว่าเมียเป็นเป็นเมียฝรั่งเราจะร่ำจะรวยตลอด อยู่ที่นี่น่ะก็คนทุกข์คนจนคนหนึ่งนั่นแหละค่ะ บอกตรงๆอันนี้ไม่อายใครดอกค่ะ เดี๋ยวจะว่าโอ้ยยายสนเป็นเมียฝรั่งทำไมยายสนกล้าพูดว่าตัวเอง นั่นแต่ทีนี้ มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเราได้อยู่จุดนี้เนาะค่ะเนาะ อยู่จุดนี้เราก็ไม่ต้องไปใช้จ่ายเยอะ มันก็เลยมีพออยู่พอกินพอใช้ หลวงเขาให้ใช้ไหมเขาให้ใช้ค่ะ นี่แหละค่ะหลวงเขาให้ใช้อยู่เราก็ได้ค่ายา ค่าอยู่ค่ากินค่ายาหยอดตาเดือนหนึ่งก็หลายบาทอยู่เด้พี่น้อง แล้วก็ค่านู่นค่ายานู่นอันนี้ด้วยยายายจะกินยาหลายอย่าง นั่นแหละทุกวันนี้ยายสนถึงกินข้าวเยอะๆกินให้อ้วนป๊อกๆอย่างเนี้ย ยายอ้วนยายดีใจพี่น้องจะได้มีแรงสู้ ผลไม้งอก ไอ้ผลไม้ซุกนี่ก็ จะได้มีแรงสู้มีแรงไปทำไปหาเนาะไม่ทำไม่หาอย่างกันนั่นจักจะได้เงินไหนกลับบ้านพี่น้องตั๋วเครื่องบินแพงบอกทุกคลิปนั่นแหละตอนนี้บ่นแต่เรื่องตั๋วเครื่องบินแพง เออนั่งคักๆเถอะยายปวดหัวเข่า สัตตุโปลวิ อืม จะรอให้แดดบดมันคงไม่บดหรอกค่ะเพราะว่ามันจะบดไปนู่นแดดมันจะบดไปนู่นช่วงสี่ทุ่มนู่นนะคะ มันถึงจะไม่มีแสงแดด สี่ห้าทุ่มนู่น ถ้ามันแดดจ้าอย่างกันนี่ ทำไมถึงนอนได้ดูนาฬิกาแล้วก็นอนเอาค่ะ อาศัยรับตาใส่ผ้าม่าน อาศัยความเคยชินค่ะ ค่อยยังชั่วล่มไม้มาบังแสงแดดละพี่น้อง เสียงรถกันบ้านคุณยายข้างบ้านนี่แหละค่ะบางคนก็ คนแก่ เดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังอีกอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ยาย สองยายข้างบ้านเขา จะอยู่ของเขาเป็นส่วนตัวเขาไม่ไปอยู่บ้านคนแก่แต่เขาจะมีพยาบาล มีพยาบาลมีอะไรมาดูแลอยู่ที่บ้านก็นี่เขา เขามา เขาเอาข้าวเอาน้ำเอาอะไรมาให้ เขาทำกับข้าวมาเขาก็มาให้บางทีเขาก็มาซักผ้าซักผ่อนมาทำงานบ้านให้ นี่แหละค่ะทำไมถึงบอกว่า คนที่นี่ถึงขี้เหนียวบางคนไม่รู้ก็บอกว่าอุ้ยทำไมฝรั่งขี้เหนียวแถะขี้เหนียวแถะนี่แหละค่ะเหตุผลของเขาก็คือว่า เขา เอาไว้กินของเขาตอนแก่เพราะว่าลูกเขาไม่ได้มาเลี้ยงอย่างกันนี่นะคะ เขาจะเอาเงินของเขาไว้กินตอนแก่อันนี้เขาถ้าคนมีตังค์เขาก็อยู่บ้านส่วนตัว ยกตัวอย่างแบบคุณตาของยายสนน่ะ เขาไม่ได้อยู่บ้านเช่าเขาอยู่บ้านส่วนตัวอย่างกันนี่ถ้าแกแก่ตัวลงไปที่แกประหยัดเงินอะไรอย่างกันเนี่ย แกก็คือว่าสมมุติว่าไม่มียายสนเขาก็ให้พยาบาลมาเลี้ยงดูเขามาดูเขาอยู่ที่บ้านนะคะ เหงื่อเข้าตาแล้ว นี่แหละค่ะถึงเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังต่อนี่แหละเขาถึงประหยัดพี่น้องเพราะว่าเขาไม่ไม่เลี้ยงดูตัวเอง แล้วทีนี้อย่างยายสนกับคุณตาเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนใครอะไรอย่างกันนี่ถ้าคุณตาเขาไม่ประหยัดไม่มัธยัสถ์เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละเขาก็กลัวเงินเขาหมด เขาต้อง เซฟเอาไว้เลี้ยงดูเขาตอนเฒ่าตอนแก่ขนาดแก่ตัวลงมานะคะพี่ๆน้องๆถึงว่า ยายสนจะอยู่ อยู่เป็นคู่เขาอยู่ค่ะพี่ๆน้องๆโดยที่เราต่างคนต่างอยู่ยังไม่ได้ใครตายจากกันว่างั้นเถอะ แต่ทีนี้ คุณตาแกตัวใหญ่แกแก่แล้วสมมุติว่ายายสนดูแลไม่ไหวยายสนอุ้มไม่ไหวอุ้มขี้อุ้มเยี่ยวอุ้มทำอะไรให้แกไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนตัวใหญ่มากอะไรอย่างกันนี้ เราก็ต้องจ้างพยาบาลถ้าไม่จ้างพยาบาลก็ต้องให้เขาไปอยู่บ้านคนแก่นั่นเลยค่ะคุณตาถึงประหยัดมัธยัสถ์นี่แหละคนที่นี่เขาถึงประหยัดเดี๋ยวจะว่าโอ๊ยฝรั่งขี้เหนียวฝรั่งขี้เหนียวทำไมอันนู้นอันนี้เขาไม่ให้นู่นไม่ให้นี่พี่น้องจ๋าเขาระมัดระวังของเขาสุดๆเลยนะคะเล่าสู่กันฟังพี่น้องอุ้ยยุงกัด <laughs> เขาประหยัดของเขาสุดๆพ่อใหญ่ยายสนนี่ไอ้อย่างระมัดระวังเด้พี่น้อง แกไอ้อย่างระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทองของแกเนี่ยยายสนไม่เคยได้ของแกง่ายๆดอก เอาจริงๆยิ่งแก่ตัวยิ่งแก่ตัวลงมากยิ่งเหนียวกว่าเดิมยิ่งแก่ยิ่งเหนียวกว่าเดิมเอาจริงๆพี่น้องเมื่อก่อนยังแกแข็งแรงแกพาไปหาเก็บผลไม้ได้อะไรได้แกก็ยังเออว่าให้นู่นให้นี่แบบได้ด้วยกันอะหาหาเงินที่ว่าเก็บผลไม้ได้นะก็ไปใช้จ่ายด้วยกันก็ได้ใช้อยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่เลยพี่น้องไอ้ยังยากยากกว่าเดิมอีกเพราะว่าแกยิ่งแก่ตัวแกยิ่ง save มากกว่าเดิมยิ่งแต่เศรษฐกิจบ้านเมืองแบบนี้พี่น้องแกยิ่งเหนียวนะกว่าเก่าพี่น้อง <laughs> ยิ่งเฒ่ายิ่งเหนียวเอาคลิปนี้มันจะยาวพี่ๆน้องๆก็เล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆแต่ละคลิปแต่ละคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าอ้าวทำไมฝรั่งเขาเหนียวแท้นี่แหละยายสนมาเฉลยให้ดูว่าทำไมเขาถึงต้องเหนียวทำไมเขาถึงต้อง save อย่าไปเข้าใจเขาผิดเด้อว่าเขาเหนียวพี่น้องเขา save ไว้กินของเขาตอนแก่ค่ะยายสนมาเฉลยให้ฟังแล้วค่ะค่ะคลิปนี้ก็จะยาวกราบขอบพระคุณมากๆนะคะทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะรักทุกคนรักทุกคนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะแดดร่มลมตกแล้วพี่น้องเอ้ย
Sen kotona ne oli vielä sen jälkeen jonkun aikaa siellä.
อะไรพี่น้องดูทีตัวเองวิ่งมาให้พัดลมกอกรอบบ่ายแล้วค่ะไล่ให้ยายสนออกไปถอดหญ้าอีกแต่ว่าตัวเองมานอนให้พัดลมกอกอยู่นี่รถไฟมาค่ะแดดร่มลมตกแล้วคุณตาบอกว่ารีบไปถอนหญ้าแกจะได้รดน้ำถ้าจะรอให้ไม่มีแสงแดดก็นู่นสี่ทุ่มนั่นพี่น้องสี่ทุ่มแสงแดดถึงจะหมดเดี๋ยวคุยกันทำไมยายสนถึงตกงานเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่ที่นี่น่ะก็พวกเราไม่มีไอ้สายอาชีพมันจะยากไม่มีสายอาชีพมันจะยากทำไมถึงบอกว่ายายไม่มีสายอาชีพเพราะว่าหนึ่งยายจบป สี่มาจากบ้านเรา จบป สี่ มาจากบ้านเราแล้วทีนี้มาเรียนหนังสือมันก็ยาก คนไหนที่ว่าเขาเรียนหัวดีๆ น้องๆลูกๆลูกๆหลานๆรุ่นใหม่ที่ว่าเขาจบมาสูงๆจากบ้านเรานั่นแหละค่ะ เขาก็ไปเรียน เลี้ยงดูคนแก่อะไรอย่างกันเนี่ย ถ้าไปเรียนพวกนี้น่ะจะได้งานเร็วแล้วก็ไปทำความสะอาดก็จะได้งานเร็วค่ะ ทำความสะอาดจะจะง่ายได้งานเร็ว แต่บางคนเขา เรียนมาสูงๆหัวเขาดีๆเขาก็ไป เรียนเลี้ยงดูคนแก่ อันนั้นจะได้งานเร็วเพราะว่าเขา ต้องการคนทำงานพวกนี้เยอะแต่ทีนี้ความรู้ยายสนน่ะไม่ถึง ยายจบแค่ป สี่ มาจากเมืองไทย แล้วทีนี้ถ้าจบป สี่ มาจากเมืองไทยทำไมไม่ไปหาทำความสะอาด ทำความสะอาดยายก็ผ่านอยู่ค่ะไปฝึกงานมันก็ผ่านอยู่เขาจะเอาทำงานแต่ว่าร่างกายของยายสนน่ะ ไปไม่รอด อันนี้ก็ยังรออยู่ค่ะรอใบหมออยู่ ไปไหนยังไม่ได้รอใบหมออยู่ค่ะ เพราะว่ามันเคยเป็นเขาเรียกอะไร เอ็นยึดติดผังผืดไอ้ผังผืดน่ะเป็นไหลติดน่ะ แต่มันก็หลายปีแล้วแต่ที่นี่พวกไหลติดนะคะพี่ๆน้องๆมันจะ มันหายแล้วมันก็จะไม่หายขาดมันจะกลับมาเป็นอยู่เรื่อยแล้วที่นี่เราก็ปวด มันทำอะไรก็ไม่ได้ตอนนั้นตรงนี้ติดเสร็จแล้วแขนศอกติดแขนยายจะอยู่อย่างนี้เหยียด มันเหยียดไม่ออก ตอนนี้ยายก็นวดนวดของตัวเองทุกวันมันก็เหยียดออกแล้วแต่ก็ยังไม่ตรงค่ะมันก็ยังปวดอยู่ นั่นแหละยายถึงไม่มีงานทำก็เข้าพี่น้อง จะว่าเอ้ายายอยู่ถึงเมืองนอกยายว่าแต่ตกงานตกงานทำไมยายไม่หางานทำ ยายไปไม่ได้แล้วหัวเข่าก็เสื่อมด้วย หัวเข่าก็เสื่อมเวลา ขึ้นลงบันไดน่ะช่วงขึ้นไม่เท่าไรแต่ตอนลงน่ะยายจะลงไม่ได้เพราะว่าหัวเข่ามันไปกระแทกกันแล้วมันทีนี้มันก็ปวด นั่นแหละค่ะถามว่าทำไมยายพูดแต่เรื่องตกงานทำไมยายไม่ไปหางานทำ นี่แหละค่ะเหตุผลที่ว่ายายไม่ได้งานกับเขา ถ้าว่ายายมีงานทำเหมือนเขายายก็คงจะมีตังมีเงินมีทองอยู่ดอกลูก ลูกหลานๆพี่ๆน้องๆนี่แหละ ตอนนี้ก็ อยู่นี่ก็เท่าก็หาเช้ากินค่ำละไปยายสน คนหนึ่งก็ เปรียบเทียบกับบ้านเราก็ยายสนก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ว่าเมียเป็นเป็นเมียฝรั่งแล้วจะร่ำจะรวยตลอด อยู่ที่นี่น่ะก็คนทุกข์คนจนคนหนึ่งนั่นแหละค่ะ บอกตรงๆอันนี้ไม่อายใครดอกค่ะ เดี๋ยวจะว่าโอ้ยยายสนเป็นเมียฝรั่งทำไมยายสนกล้าพูดว่าตัวเอง นั่นแต่ทีนี้ มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเราได้อยู่จุดนี้เนาะค่ะเนาะ อยู่จุดนี้เราก็ไม่ต้องไปใช้จ่ายเยอะ มันก็เลยมีพออยู่พอกินพอใช้ หลวงเขาให้ใช้ไหมเขาให้ใช้ค่ะ นี่แหละค่ะหลวงเขาให้ใช้อยู่เราก็ได้ค่ายา ค่าอยู่ค่ากินค่ายาหยอดตาเดือนหนึ่งก็หลายบาทอยู่เด้พี่น้อง แล้วก็ค่านู่นค่ายานู่นอันนี้ด้วยยายายจะกินยาหลายอย่าง นั่นแหละทุกวันนี้ยายสนถึงกินข้าวเยอะๆกินให้อ้วนป๊อกๆอย่างเนี้ย ยายอ้วนยายดีใจพี่น้องจะได้มีแรงสู้ ผลไม้งอก เอ้ผลไม้ซุกนี่ก็ จะได้มีแรงสู้มีแรงไปทำไปหาเนาะไม่ทำไม่หาอย่างกันนั่นจักจะได้เงินไหนกลับบ้านพี่น้องตั๋วเครื่องบินแพงบอกทุกคลิปนั่นแหละตอนนี้บ่นแต่เรื่องตั๋วเครื่องบินแพง เออนั่งคักๆเถอะยายปวดหัวเข่า สัตตุโปลวี จะรอให้แดดบดมันคงไม่บดหรอกค่ะเพราะว่ามันจะบดไปนู่นแดดมันจะบดไปนู่นช่วงสี่ทุ่มนู่นนะคะ มันถึงจะไม่มีแสงแดด สี่ห้าทุ่มนู่น ถ้ามันแดดจ้าอย่างกันนี่ ทำไมถึงนอนได้ดูนาฬิกาแล้วก็นอนเอาค่ะ อาศัยรับตาใส่ผ้าม่าน อาศัยความเคยชินค่ะ ค่อยยังชั่วล่มไม้มาบังแสงแดดละพี่น้อง เสียงรถอันบ้านคุณยายข้างบ้านนี่แหละค่ะบางคนก็ คนแก่ เดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังอีกอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ยาย สองยายข้างบ้านเขา จะอยู่ของเขาเป็นส่วนตัวเขาไม่ไปอยู่บ้านคนแก่แต่เขาจะมีพยาบาล มีพยาบาลมีอะไรมาดูแลอยู่ที่บ้านก็นี่เขา เขามา เขาเอาข้าวเอาน้ำเอาอะไรมาให้ เขาทำกับข้าวมาเขาก็มาให้บางทีเขาก็มาซักผ้าซักผ่อนมาทำงานบ้านให้ นี่แหละค่ะทำไมถึงบอกว่า คนที่นี่ถึงขี้เหนียวบางคนไม่รู้ก็บอกว่าอุ้ยทำไมฝรั่งขี้เหนียวแถะขี้เหนียวแถะนี่แหละค่ะเหตุผลของเขาก็คือว่า เขา เอาไว้กินของเขาตอนแก่เพราะว่าลูกเขาไม่ได้มาเลี้ยงอย่างกันนี่นะคะ เขาจะเอาเงินของเขาไว้กินตอนแก่อันนี้เขาถ้าคนมีตังค์เขาก็อยู่บ้านส่วนตัว ยกตัวอย่างแบบคุณตาของยายสนน่ะ เขาไม่ได้อยู่บ้านเช่าเขาอยู่บ้านส่วนตัวอย่างกันนี่ถ้าแกแก่ตัวลงไปที่แกประหยัดเงินอะไรอย่างกันเนี่ย แกก็คือว่าสมมุติว่าไม่มียายสนเขาก็ให้พยาบาลมาเลี้ยงดูเขามาดูเขาอยู่ที่บ้านนะคะ เหงื่อเข้าตาแล้ว นี่แหละค่ะถึงเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังต่อ นี่แหละเขาถึงประหยัดพี่น้อง เพราะว่าเขาไม่ไม่เลี้ยงดูตัวเอง แล้วทีนี้อย่างยายสนกับคุณตาเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนใครอะไรอย่างกันนี่ถ้าคุณตาเขาไม่ประหยัดไม่มัธยัสถ์เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละเขาก็กลัวเงินเขาหมด เขาต้อง save เอาไว้เลี้ยงดูเขาตอนเฒ่าตอนแก่ ขนาดแก่ตัวลงมานะคะพี่ๆน้องๆถึงว่า ยายสนจะอยู่ อยู่เป็นคู่เขาอยู่ค่ะ พี่ๆน้องๆ โดยที่เราต่างคนต่างอยู่ยังไม่ได้ใครตายจากกันว่างั้นเถอะ แต่ทีนี้ คุณตาแกตัวใหญ่ แกแก่แล้ว สมมุติว่ายายสนดูแลไม่ไหวยายสนอุ้มไม่ไหว อุ้มขี้ อุ้มเยี่ยว อุ้มทำอะไรให้แกไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนตัวใหญ่มากอะไรอย่างกันนี้ เราก็ต้องจ้างพยาบาล ถ้าไม่จ้างพยาบาลก็ต้องให้เขาไปอยู่บ้านคนแก่ นั่นแหละค่ะ คุณตาถึงประหยัดมัธยัสถ์นี่แหละคนที่นี่เขาถึงประหยัด เดี๋ยวจะว่าโอ๊ยฝรั่งขี้เหนียวฝรั่งขี้เหนียวทำไมอันนู้นอันนี้เขาไม่ให้นู่นไม่ให้นี่พี่น้องจ๋าเขาระมัดระวังของเขาสุดๆเลยเด้อค่ะเล่าสู่กันฟังพี่น้องอุ้ยยุงกัด <laughs> เขาประหยัดของเขาสุดๆพ่อใหญ่ยายสนนี่ไออย่างระมัดระวังเด้พี่น้อง แกไออย่างระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทองของแกเนี่ยยายสนไม่เคยได้ของแกง่ายๆดอก เอาจริงๆยิ่งแก่ตัวยิ่งแก่ตัวลงมาก ยิ่งเหนียวกว่าเดิม ยิ่งแก่ยิ่งเหนียวกว่าเดิมเอาจริงๆพี่น้องเมื่อก่อนยังแกแข็งแรงแกพาไปหาเก็บผลไม้ได้อะไรได้ แกก็ยังเออว่าให้นู่นให้นี่แบบ ได้ด้วยกันอะหาหาเงินที่ว่าเก็บผลไม้ได้นะก็ไปใช้จ่ายด้วยกันก็ได้ใช้อยู่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เลยพี่น้องไอ้ยังยากยากกว่าเดิมอีกเพราะว่าแกยิ่งแก่ตัวแกยิ่ง save มากกว่าเดิม ยิ่งแต่เศรษฐกิจบ้านเมืองแบบนี้พี่น้อง แกยิ่งเหนียวนะกว่าเก่าพี่น้องสมัยก่อนนะ <laughs> เปิดน้ำดังโจกโจกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เปิดน้ำดังโจกโจกก็โดนดุพี่น้อง เปิดน้ำก๊อกก็ค่อยให้ไหลต๊อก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 เอาจริงๆดอกนะพี่น้องเอ้ย จะบอกอะไรหายนั่นแหละถึงบอกว่า โอ้เป็นเมียฝรั่งนี่ไม่ใช่ของเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ยิ่งเทายิ่งเหนียว เอาคลิปนี้มันจะยาวพี่ๆน้องๆ ก็เล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆ แต่ละคลิป แต่ละคลิปเด้อเดี๋ยวจะบอกว่า อ้าวทำไมฝรั่งเขาเหนียวแท้นี่แหละยายสนมาเฉลยให้ดูว่า ทำไมเขาถึงต้องเหนียวทำไมเขาถึงต้อง save อย่าไปเข้าใจเขาผิดเด้อว่าเขาเหนียวพี่น้องเขา save ไว้กินของเขาตอนแก่ค่ะยายสนมาเฉลยให้ฟังแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะยาวกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ รักทุกคนรักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ